เอาเมนู
นะสวัสดีครับเช้านี้นะครับ
เมนูรวมครับ
พ่อครัวของเรานะครับ เชฟเชฟหม่องได้จัดรังสรรค์อาหารนะครับ
ชิมมาพี่เชิญจะว่าเสียบ่
นี่
อืม
ครับ
โอ้โหม
เพราะว่า
ี
เขา
ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ
เขาน่ากินว่ะเขาอะครับ
ไข่ทอด อันนี้เขาเรียกอะไร ผัดปลากระป๋อง
ผัด ผัดปลากระป๋องผัดกะเพรา
แล้วก็
นี่สุกี้รวม
ซุกี้รวมนะครับ อ่า วันนี้ก็อยู่กัน
เอาชิมไหมโอ้ย
ครบองค์นะครับ ก็มี
โอ้ยเปล่า
เชฟหม่องแล้วก็พี่เทนนะครับ
แต่บ่ แต่บ่
แล้วก็พี่ควานนั่งกินด้วยกันเนาะ
แต่บ่ อร่อย
อร่อย
แสดงว่าฮ้อนเลยนั่น
<laughs>
โอเคนะครับ
อ่าเมนูวันนี้ก็
เมนูสามอย่างครับสามควานก็สามอย่างครับสามเมนู
<laughs>
เราก็จะเลือกกินกันเลยนะครับชอบอันไหนก็กินอันนั้นครับ
ใครอยากกินอันไหนก็กินอันนั้นนะครับชอบอันไหนกินอันนั้น
แต่ผมว่าข้าวนี้ ข้าวนี้ไม่ต้องทำกับข้าวก็น่าจะกินเปล่าๆได้นะครับไอ้มาเสร็จ
กินเปล่าๆได้อยู่กับข้าวนี้
กินได้นี่ก็มี ปลาเมื่อยครับนี่ปลาเห็นงานหนัก
หลังจากตื่นเช้ามาก็ ทำงานมานะครับ แล้วก็มารับสารอาหารนะครับ จากเชฟหม่อง ตอนนี้เขาเป็นเชฟอยู่นะครับ เดี๋ยวเขากินข้าวเสร็จเขาก็จะเป็นคนล้างจานด้วย <laughs> เดี๋ยวหาที่ตั้งก่อนเหมือนกันเดี๋ยว อยู่ทางไหนเนาะที่ตั้งอ๋อ
เอาไว้พอว่าอะไรกันเนาะว่า อะไรเหรอ
อย่าล้มนะ ห้ามล้มนะจ๊ะ
คือมาหาจะใส่ซะเออเรื่องตัวบ่ค่อยดีว่ะ
เป็นอย่างเนาะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวตัวอีกก่อนตัวอีกทำงาน เอา มาครับกินข้าวด้วยกันนะ น้องของไฟ ไม่เป็นไรไว้นั่นแหละ
มันไม่ครบองค์นะ มันไม่ครบองค์มันจะกินข้าวไม่อร่อย
เออ อร่อยหมดแหละ
เอาตรงนี้แล้วกัน
เราก็ไปกินข้าวเช้าด้วยกันครับ มา
มาครับ
โย่
<laughs>
หมอสนิมครับ มาเลยครับเลยพี่น้องเด้อครับมา
อ่านี่อันนี้ครบ
ข้าวเช้าย่อมเป็น มื้อที่สำคัญที่สุด
ต้องกินเยอะๆนะ เพราะว่า มื้อต่อไปไม่รู้ว่าหม่องจะทำอร่อยเหมือนมื้อนี้ไหม
ทำอะไรทุกมื้อ
อร่อยทุกมื้อว่ะ
อืม มองนี้ไว้ใจได้ ไม่ผิดหวัง ยองกินครับพี่น้อง
ผิดตั้งแต่เขาดำมากินน้ำมันนี่แล้ว
อืม
บ่เข้ากันนะ
น้องเขาสวยอะไรเนาะ
อาหารเราก็แปลกนะอันไหนอร่อยไม่ค่อยเออมีประโยชน์ อันไหนไม่อร่อยนี่ไม่มีประโยชน์เลย
เขานี่เป็นยังไงบ่แข็งๆสิบ่
อืม
อย่างนี้แหละ
ตั้งนานหลายอยู่
น้ำล้างแข็ง
เออ
ถ้าน้ำหน่อยดิ
หมูเลยถูกวะ
เอามาตึงครับมือยาว
ไอ้ผสมขาวๆหน่อย ผสมขาวๆหน่อย
นี่นะ
ข้าวนี่มันเป็นข้าวไว้กินแบบ อ่าพวกสลัด พวกธัญพืช
อืมกินอะไรธัญพืช
น่ะมีชิ้นเนื้อไอ้อกไก่หนึ่งชิ้นข้าว นิดนึงเอาไว้ลดน้ำหนักข้าวพวกนี้
ข้าวพวกออกกำลังกายเลย
ครับ
ร่างกายคาม
อืมอืมอ๋อเนี่ยออกกำลังกายเนี่ย
คางเหงา คางแข็ง
อากาศหนาวๆนะได้ซุปร้อน
อืม
กินเขาเขาไม่ให้ว่ากันหรอกคนเฒ่าเขาว่าเป็นนก
ฮะ
มันจะเป็นนก
ยกยัง
นกเจ้า
ต้องบอกว่าเป็นนกหูกแล้ว
ไม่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 
อากินขึ้นอ่ะ
นอน มันเล่นหากินนกหากินอะไรคุณเนาะ
อืมอืมอืม อืม
นกขี้เกียจตัวนั้นเลย
ทุกใครก็ยับไปเยียนไปเลยเนาะ ต้องไปยับไปทางไหนเนาะ
มันเป็นยังหรอกนั่นแหละธรรมชาติดิ
น่าเกลียด
มันน่าเกลียดหรอก
ก็เบิ่งหมดแล้วก็สิน่าเกลียด
<coughs> บ่เจ้ายังห้ามใส่เลย
ๆเขาจะยิ่งเอ็นดูเนาะ
อืมฮอน
เป็นเอกลักษณ์
เอาเอ็นดูฮอนเตน
อย่าใส่เด้อคลิปไหนก็ห้ามใส่
ฮอนเตนน่ารัก
ไอ้หลงมาแล้วบอก
มาเห็น ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนหรอกงอนเจ้าของ
เข้าไปไป
อื้อหือ
ไปมีซอยกลางอีก อาทิตย์ตัว พอดีกันถูกพอดีแต่ว่า สดจนที่แล้วเลย
สดจะแล้วแล้ว เพื่อนยังกันดีเราที่
อืม
มันแสบอยู่เลยตอนนี้ มันแสบอยู่ตักขึ้นก็มือ
ต้อง
อ้าว
อร่อยอร่อย
เราไม่ติดกับข้าวแบบนี้ไงเราไม่กินเนาะ
ครับ
ต้องมันยำโดนมาจะ
อืม นั่นแหละเป็นการออกกำลังกายไปในตัวกรามอ่ะ กรามได้แข็ง เวลาโดนโดนต่อยมันจะได้ไม่ร่วง
ตอนนี้หนาวจนกรามแข็งแล้วแต่แต่ละคืนนะ
ขอได้จ้า
ผู้ชายที่ผ่านมาไม่มีไม่มีใครเรียก
โอ้จะเรียกยังใช่
เราเรียกมากินจริงๆเนาะ
เตียงตัวนั้น
ยิ่งเขาพานเขามากินดอก
อืม
เอาหลายอย่างคนพี่น้อง หลายอย่างพด แล้วกินตัวใด แต่หมดทุกอย่าง อันนี้แต่มองนี่แหละ
ขอขอติดแค่ข้าวแค่นั้นแหละ
หูจักกันมาเนี่ยบ่เคยให้อด
มันควรไม่อดไม่ให้อยาก
อืม
เปิดตู้เย็นเจออะไรก็
อืม
ทำมันนั้นให้กินเนาะ
ใส่หมดอ่ะ เราเย็นไม่มีอะไรก็มาม่า มาม่านี่ไม่ต้มธรรมดายังผัดอีกนะ
ช่วงนี้พี่เล็กออกงานบ่อย
คือเขา
เราก็ได้กินข้าวฝีมือหม่องบ่อยเหมือนกันทีนี้
ห้าบาทเด้อห้าบาท เพราะว่าห้าบาทคือไรเนี่ย
ก็วันนั้นน่ะไปกิน พาหม่องไปกินอาหารตามสั่ง
ที่ไหน
ในร้านยายดำใช่ไหม อือหือ อยู่นู่นไม่เคยได้เจอข้าวเยอะขนาดนี้
ร้านเยดำเลย
แกงปลา
มาเลย
เดี๋ยวแกงน้ำปลาเลย อืม ตรงขางก็มองไฟหมู มาตรการ
อ๋อ ไปกินไม่แล้วปะเนี่ย
อืม ก็ไม่ค่าอวบวะ อ้วนวะ
บัว
ต้นหมูกับจังสันแหละพี่
เขามีนามีนวลเขาไปเรียกเอิญว่าอ้วน
น่ารักไม่เบา
อืมเอิญว่านางฮัก คนอ้วนไม่ใช่คนอวบ คนอวบก็ไม่ใช่คนอ้วน
ต้นหมูเหมือนกรอบขึ้นไหม ไงเนาะ
ข้าวก็มาแบบพูนจานเนาะโอ้โห
อืม
สู้กินจนหมด
ผมอาจจะเพิ่มอีกผมอายเขา
ที่นี่เขาทำ ที่นี่เขาปลูกข้าวเองดิเขาเลยให้ข้าวเยอะ
ตอนแรกจะไปกินอยู่บ้านขี้เหล็กว่ะ
อืม
แม่ค้าไม่ออกมาขายของสักที
มันก็เล็ก ไปไกลเถอะ
ไปทำธุระด้วย
ไปหมดเลย
อ๋อหมู่บ้านนะ
เมื่อก่อน
เมื่อวาน
เมื่อวานเราไปอยู่ด้วยกันอยู่จะไปตอนไหน
เออ เมื่อวานไม่ใช่หรอวันก่อนหรอ
เมื่อก่อน
กะเพราก็ต้องใส่ทั้งนี้ครับทั้งก้านนะครับทำจะอร่อยถ้าเอาต้นมาได้ใส่ยิ่งดีครับ สับใส่เลยนะครับ จะได้รู้ว่าของแท้หรือของปลอมครับ
อ๋อทำอยู่ละ
ทำเป็นต้มก็ซีอิ๊วน้ำ
ของนายกี่นาที
เอายังไงก็
โอ้สิบเอ็ดนาทีแล้ว
ฝากกดติดตามนะครับกดกดไลค์กดกระดิ่งกดไลค์นะ
เออ
เป็นกำลังใจให้ช่องตามส่งน้องกวานแล้วก็เข้าไปติดตามช่องของน้องอย่างนะ
น้ำเพชร
ช่องอะไรน้องน้ำเพชร
น้ำเพชรแอนแม่สองล่า
น้ำเพชรแอนแม่สงลาด้วยนะครับเข้าไปให้กำลังใจให้
ครับ
กับความนายด้วยนะครับคลิปนี้ก็
ของพี่ควานก็จะ
ลาไปก่อนนะครับไปเจอกันคลิปต่อไป
ปิดคลิปเท่านี้เหมือนกันนะครับเพราะว่า
ครับ
สิบเอ็ดนาทีแล้วครับ ก็กลัวแม่ๆจะหิวตามนะครับอ่ามองมองมอง
ครับผม
อ่าแนะนำเมนูของแต่ละอย่างหน่อยสิ
ครับ ผัดทะเล
ผัดทะเลปลาซาดีนอย่างดี
ครับ ข้าวไข่ภูเขา
ไข่ภูเขา
ครับ
ผัดกระทะ
ครับ
ครับยัง
ต้มมันเนาะ
ต้มเมืองนอก <laughs> โอเคครับ อ่ายังไงก็ฝากติดตาม ช่องน้ำเพชรแอนแม่สองล่าแล้วก็ช่องพายบุญส่งน้องธันวาด้วยนะครับวันนี้เราสามคนก็ ขอไปรับประทานอาหารต่อนะครับ สวัสดีครับ
นี่
ครับ